เฮ้ย รถแห่ เฮ้ย มันเอนเยอะกว่ารอบที่แล้วอีกนะเนี่ย
สวัสดีครับ ตอนนี้ครับ นี่ครับ เหตุการณ์ครับ บ้านงานนี่ดินทรุดนะ เมื่อกี้นี่ก็ติดไปแล้วครับ อันนี้กำลังจะหาวิธีลากขึ้นครับ นู่นครับ เวทีกันเอง เราก็ดูนู่นครับ รถออกไม่ได้ครับ ต้องลากครับ โอเคครับ เดี๋ยวเก็บบรรยากาศ
เดี๋ยวลองอีกรอบนึงฮะ อ่ะ เริ่มได้แล้ว ไป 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 เฮ้ย รถแห่ เฮ้ย มันเอนเยอะกว่ารอบที่แล้วอีกนะเนี่ย ถ้าดึงข้างหน้าคว่ำเลยเนี่ย ถ้ามาย้ายดึงข้างหน้าคว่ำเลยเนี่ย โอ้โห มันเอนเยอะเกินอ่ะ โอ้โห เอียงฮะ
ก็แรกเอียงเลยครับ
มันไหลมาทางนี้หมดเลย แต่รถแห่ เอาคนหลบนะครับ คนหลบ แต่หมดหลายบาทนะครับความ
อันนี้ตรงไปก่อนใช่ไหมพี่ หมุนล้อดูได้ ไปไปไป เห็นไว้เห็นไว้ ไปเรื่อยไปเรื่อย
ครับสภาพตอนนี้ของแต่ละคนนะครับดูครับบางนัดแล้วครับ ส่งรองเท้าต่อแล้วครับขออนุญาตนะครับโทษทีครับนี่ครับสภาพ แล้วเมื่อกี้ครับโยกรถหลบครับนี่ครับที่แคบล่วงเข้าไปในป่าอ้อยนะครับนี่ลอย เป็นไงครับงานนี้ อ๋อครับนี่ครับรถแห่ทับอีกครับ และโอ้ขออนุญาตที่ไม่สุภาพนะครับวันนี้ อะไรนะ
เอาตีไปร้องอยาก
โอ้
เอาไม่
อยากเป็นพอดีอยากเป็นสไปเดอร์แมนนะครับ
เสียงไปแล้วแห่ก่อน
คืนนี้ก็ไม่ร้องเพลงนะครับเสียงไม่ไหวแล้ว
เขาถามว่าเสียงอะไร
ตอนนี้ก็
นะโมตัสสะ
รับนาคเสร็จเรียบร้อยแล้วครับตอนนี้
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ดึงรถแห่ขึ้นมานะครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อุปสรรคที่สองคือรถหกล้อเสียครับตอนนี้กำลังไปเปลี่ยนลูกยางครับ คาร์ดเข้าไม่ได้ครับช่วงเช้า
กายกรรม วจีกรรม มโนกรรม
ดูครับ รถกระบะเราไปติดตั้งรอแล้วครับต้องเอาบางอย่างเข้าไปย้ายไปในหอประชุมโรงเรียนนะครับตอนนี้
กรรมทั้งสามประการนี้ ที่ข้าพเจ้า เคยสบประมาท
ต้องขออภัยด้วยครับวันนี้เสียงแหบแล้วครับ
พลาดพลั้ง ทั้งต่อหน้า
เหมือนมีคนเดินตามครับตอนนี้ อ๋อนู่นป่าลากไปแล้ว
และลับหลังก็ดี
กำลังจะลากครับเดี๋ยว
ขอให้ ปู่ย่าตายาย
เป็นไงครับตอนนี้ สุดยอดไปเลยครับนี่นักร้องหญิง
อโหสิกรรม ให้ข้าพเจ้า
ดูร่องรอยน้ำนะครับ
ด้วย บุญกราบเท้า
เละครับบอกเลยครับตอนนี้
เข้าสู่นิพพาน
ดูครับผม
นัปปติโยโห
สุดไปเลย บางนัดอยากจะไปทำนาอะไรตอนนี้ไหมลองหัดดูไหมทำนาในไร่อ้อย ลองดูครับ ตอนนี้
ส่งช่างมากในบิ๊กอะ
รถไอ้บอลแนบจะติดพื้นอยู่แล้วอะ
เดี๋ยวนี้เขาโห ลดกันเต็มเลยนะ
โอ้สุดๆไปเลยบอกเลยวันนี้
โหลดรถลงกันเหรอ
เปล่าโหลด
ดูครับคันที่สองของกันเองครับวันนี้กำลังจะรถไถดึงครับ
ครับ
เละครับวันนี้
ต่อไปนะครับ ผู้ช่วยสวรรค์ขุนรงค์
เปลี่ยนแผนครับตอนแรกเขาจะเล่นที่นี่เปลี่ยนแผนไปเล่นในห้องประชุมครับ
นะครับ
ครับ
ผู้ช่วยชาญการพักดีผู้ใหญ่วันลบโพสุวรรณ
ตอนแรกก็กะจะย้ายห้องประชุมมาที่นี่เลย
ใช่
นะครับ
แต่มันลำบากไปนิดนึง
อบต ยงยุทธทองรอดนะ
ลำบากนิดนึง
ครับ
ครับปีชา
ย้ายได้
นี่
ออกไปได้คันหนึ่งแล้วไงไอ้มาร์ค
เพราะว่าพอดีบางนัดเสนอไปครับว่า
ปีชาสายอรุณ
เราจะย้ายหอประชุมมานี่ดีกว่าเพราะว่า
เราจะมานี่
ปีชาสาย
เวทีเราอยู่นี่
ใช่
อรุณ
ถ้าเรา
แล้ว
ขนเวทีไปมัน
ย้ายของ
ก็ผัดไทย
เหนื่อย
มันเหนื่อย
อันนู้นน่าจะไม่เหนื่อย
เราก็ไม่รู้
ง่ายกว่า
พอเราพูด
แม่ม
เพราะว่าไหน
เสร็จปุ๊บ
อยู่ไหน
จะทุบ อะไรอีก
เขาหันมองหน้ากันปุ๊บ มันไม่ดีแน่
เลิกลัก
นะครับ
ทำท่าไม่ดีก็เลยบอกโอเคงั้นเดี๋ยวย้ายไปนู่นก็ได้
ก็ขอเรียนเชิญนะครับนะ
ใช่
ทุกท่านนะครับมาร่วมอนุโมทนาบุญและก็อโหสิกรรมให้กับท่านเจ้า
มันไม่ดีแน่ เป็นไงครับเสียตั้มวันนี้
โดมที่พี่เจสสั่งมา
นาค นะครับนะ
พี่เจสโดมพี่ปะเนี่ยที่สั่งมาเนี่ย
ก็คงเป็น
เนี่ยครับโดมที่สั่งมาครับนี่ครับเป็นไงครับ
ไอ้แม่มนะครับกับ
อ๋อ
แฟน ไทย
ครับเตรียมตัวครับกำลังจะลากครับดูนะครับดู
ผัดไทย
ไอ้บอก
เอา
ปีชาผู้ใหญ่วันลบ เสียหมู
ไปครับ
ออกทางไหน
มาหน่อย
บอกโทรว่าพี่มาขับวนตั้งสามรอบ
มาเลยครับมา
วนเสานะ
เลยครับนะ
ตอนนี้นะครับอุปสรรคอย่างหนึ่งคือคนลากเมาคนให้ลากมึนนะครับ
ใครขับไป
ตอน ตั้งแต่ทำวงดนตรีมานะครับทำวงแห่มามีวันนี้นะครับทุลักทุเลสุดนะครับ
ครับเพราะว่า
เจอทุกเหตุการณ์เลยครับบอกเลย
อยากไปดูข้างในวะ
แม่งอยากออกกำลังกายใช่ตอนนี้ไอ้บอล
ป่าเขาออกทางไหนอะ
ตัวนี้แม่งวิดพื้นใหญ่เลยนะ
ป่าจะวนรอบเวทีก่อน3 รอบเห็นว่าอยู่นะ
ครับเพื่อเป็นเกียรติแก่รถไอ้บอล แม่งลงไปวิดพื้นมาเมื่อกี้นะบอล
ไอ้บอลมัดเป็นป่ะวะนะ ฮะ
อ้าวต้องขอกำลังเสริมนะครับไม่เป็นนี่ครับเดี๋ยวจะให้พี่ใหญ่ไปแล้วครับพี่ใหญ่
รัดตรงเผาดิ
ครับ
ดูบางนัดนะครับสภาพ
ก็ เป็นสิ่งที่น่ายินดีนะครับลูกหลานนะ ได้มีโอกาส
นี่ครับเดี๋ยวเก็บภาพไปดูเรื่อยๆเลยกันนะครับผม
กล่าวคำ สมาภัยเพราะว่า
ผัวมากันแล้วสิได้แน่แจ้งแจ้งกันเสียที ผัวมาสิได้รู้ ว่าชีวิตคู่ของเรามันยากอีหลี น้องมันเกี่ยวน้องมันสัวมันบ่ดีแต่ตื่นมาพี่อย่าไปให้เขามาหาน้องพี่อย่าไปให้เขา เอาโตเข้าไปบังกระสุนของพี่เอาโตเข้าไปบังกระสุนของพี่ให้มีสติตั้งผิดยังเป็นสัวขาว ยอมเจ้าผิดครับที่ทำไปน้องที่แต่งกับชาย เฮียบ่เป็นน้องคน